สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโปรเจกต์ในหัวข้อ การพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรอบแห้งจากผักสลัดน้ำเพื่อสุขภาพร่วมกับการศึกษาสารต้านอนุมูลอิสระ สารประกอบฟีนอลิก และสารฟลาโวนอยด์ค่ะ สมาชิกโปรเจกต์มีดังนี้นะคะ 1. นางสาวภักจิราเนียมจันทร์ 2. นางสาวกันทิมาเนียมมงคล และ 3. นางสาวนันทรัตน์ศรีสันพานค่ะ โดยพวกเราเป็นนักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การอาหารและโภชนาการ ของคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วิทยาเขตปราจีนบุรีค่ะ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาโปรเจกต์ได้แก่ ดร.พัชรี ปราศจาก เป็นผู้ควบคุมการทำงานค่ะ วัตถุประสงค์ของโปรเจกต์นี้ได้แก่ 1. เพื่อศึกษาอุณหภูมิและเวลาที่เหมาะสมในการอบแห้งผักสลัดน้ำด้วยเครื่องอบลมร้อนแบบถาด 2. เพื่อพัฒนาสูตรเครื่องดื่มสมุนไพรอบแห้งจากผักสลัดน้ำ และ 3. เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงคุณภาพของเครื่องดื่มสมุนไพรอบแห้งจากผักสลัดน้ำค่ะ เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ภายในโปรเจกต์นี้กันค่ะ นั่นก็คือน้ำสมุนไพรจากผักสลัดน้ำค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Watercress ค่ะ ซึ่งถือเป็นราชินีของผักนั่นเอง โดยที่ผักสลัดน้ำหรือ Watercress มีประโยชน์มากมาย อาทิเช่น ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการเติบโตของเซลล์มะเร็ง เป็นต้นค่ะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ นั่นก็คือ Watercress ค่ะ หรือผักสลัดน้ำ ใช้ในการทำน้ำสมุนไพรอบแห้ง 2 นะคะ ใบเตย เพื่อใช้ในการแต่งกลิ่น และ 3 หญ้าหวาน เพื่อใช้ในการแต่งรสชาติค่ะ วิธีการมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราจะทำการเตรียมวัตถุดิบ โดยที่นำผักสลัดน้ำ ใบเตย และหญ้าหวาน มาอบแห้งในอุณหภูมิที่เหมาะสมของแต่ละประเภทผักค่ะ ซึ่งทางเรานะคะได้ทำการทดลองหาอุณหภูมิที่เหมาะสมของผักแต่ละชนิดเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่ออบแห้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมาปั่นด้วยเครื่องปั่นความเร็วสูงให้ละเอียด และนำมาผสมกันตามสูตรพื้นฐานที่ได้ทำการวิเคราะห์แล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ การวิเคราะห์ค่าทางกายภาพ โดยมีการวัดค่า AW วัดค่าความชื้น วัดค่า pH และวัดค่าสีค่ะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราได้ทำการตรวจวิเคราะห์ค่าทางเคมี โดยที่มีการตรวจหาปริมาณสารแอนตี้ออกซิแดนต์ ตรวจหาปริมาณค่าฟีนอลิก และตรวจหาปริมาณค่าฟลาโวนอยด์ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ การวิเคราะห์หาจุลินทรีย์ทั้งหมด และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการทดสอบทางประสาทสัมผัสค่ะ เรามาดูผลการทดลองของเรากันนะคะ จากตารางผลการทดลองที่ได้ทำการทดลองจากสูตรพื้นฐานมีดังนี้นะคะ ตารางนี้แสดงให้เห็นผลการศึกษา การเปลี่ยนแปลงคุณภาพทางด้านกายภาพ มีดังนี้ ปริมาณความชื้น ปริมาณน้ำอิสระ และค่าสีมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยที่ค่า pH จะอยู่ในช่วง 6-7 ค่ะ ตารางนี้แสดงให้เห็นผลการศึกษาการเปลี่ยนแปลงคุณภาพทางด้านเคมี มีดังนี้ค่ะ ร้อยละของฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ ปริมาณสารประกอบฟีนอลิก และปริมาณสารฟลาโวนอยด์มีแนวโน้มลดลงเนื่องจากการเก็บรักษาค่ะ ตารางนี้แสดงให้เห็นผลการศึกษาการเปลี่ยนแปลงคุณภาพด้านจุลินทรีย์มีดังนี้ค่ะ พบว่าปริมาณจุลินทรีย์ทั้งหมดและปริมาณยีสต์และรา มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เรามาดูประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับกันนะคะ 1. ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ตอบสนองความต้องการด้านสุขภาพของผู้บริโภค 2. เพื่อช่วยเพิ่มทางเลือกใหม่ในการบริโภคผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพให้เหมาะสมกับผู้บริโภค 3. เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตร และ 4. ช่วยยืดอายุการเก็บรักษาของผักสลัดน้ำค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราก็ขอเป็นตัวแทนของคณะอุตสาหกรรมเกษตร เชิญชวนน้องๆที่มีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์และโภชนาการ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา คณะของเราเป็นคณะเล็กๆที่อบอุ่น ได้ทั้งการเรียนภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ และยังมีกิจกรรมมากมายให้น้องๆได้เลือกกันค่ะ หากท่านใดที่สนใจจะเข้ามาศึกษาต่อก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ